การบริหารจัดการน้ำกลายเป็นประเด็นสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน หลังเหตุการณ์มหาอุทกภัยในเขตพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งกว่าจะผ่านวิกฤตครั้งนั้นไปได้ ก็เกิดผลกระทบมากมาย ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ ทรัพย์สิน และเศรษฐกิจของชาติโดยรวม กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาค สาม ดำเนินการวางแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะในพื้นที่ต้นน้ำในภาคเหนือ พื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาค สาม ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการดำเนินงานตามแผนงานหลักในด้านการจัดหาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อย่างเพียงพอมาโดยตลอด ทั้งการขุดอ่างเก็บน้ำ การขุดรอกหน้าฝาย การสร้างฝายทดน้ำ และทำนบกั้นน้ำ โดยพิจารณาตามความเหมาะสม ตามลักษณะของพื้นที่ต่างๆ ในพื้นที่ราบลุ่มต่างๆ ได้มีการดำเนินการขุดลอกลำเหมืองสาธารณะ และคลองไส้ไก่ต่างๆ ให้แก่ราษฎรทุกๆพื้นที่ในภาคเหนือ เพื่อการบริหารจัดการน้ำ ให้ทางน้ำธรรมชาติไหลผ่านได้อย่างสะดวก ในพื้นที่ต้นน้ำบนภูเขาสูง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นป่าต้นน้ำ แต่ก็มักประสบกับปัญหาอุทกภัย น้ำท่วม ดินถล่ม ในฤดูฝน ในขณะเดียวกันก็กลับเกิดภัยแล้ง ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ในฤดูแล้ง ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ต้นน้ำ ดังเช่นในจังหวัดเชียงใหม่ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง ได้ดำเนินการสร้างฝายทดน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และชะลอน้ำในยามน้ำไหลหลาก เช่น ในพื้นที่โครงการตามแนวพระราชดำริ บ้านนาสิริ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และการจัดการน้ำ โหล่งขอดโมเดล ในตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งล้วนก่อเกิดผลที่ดีในการพลิกฟื้น คืนความชุ่มชื้น ให้พื้นที่ต้นน้ำ ช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่โดยรอบ ได้มีแหล่งน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอ สามารถทำการเพาะปลูกได้อย่างอุดมสมบูรณ์ เมื่อรวมกับโครงการสนับสนุนด้านการประกอบอาชีพอื่นๆ ทั้งการปศุสัตว์ งานจักสานตามภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆ จนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็ง สร้างความมั่นคงในสังคมขึ้นต่อไป
การเข้ามาของนปคสามสองเชียงดาวเกิดจากช่วงฤดูแล้ง ชาวบ้านบ่มีน้ำที่จะอุปโภคและบริโภค ประกอบกับลำน้ำคอตื้นเขินชาวบ้านบ่สามารถนำน้ำคอด มาทำการเกษตรได้ เพราะนั้นแล้วก็ตังก็เลยร้องขอไปทางนปคสามสอง ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาระยะแรกก็คือทางนปคสามสองก็ได้คิดโครงการอยู่สามระยะด้วยกัน และเป็นที่มาของโครงการลงคอร์ดโมเดลคือการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ของทางนปคสามสองเชียงดาว
เราก็ได้ส่งเสริมให้ราษฎรขุดนา เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่ข้าวไร่เป็นนาขั้นบันไดนะครับข้าวไร่เดิมเนี่ยไร่หนึ่งจะมีจะได้ผลผลิตประมาณไร่ละสิบห้าถังนะครับสิบห้าถัง แล้วก็มีพืชหลังนาเพื่อส่งเสริมอาชีพ ในแต่ละปี ก็จะมีด้าน ความเป็นอยู่ราษฎรที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากการส่งเสริมด้านต่างๆแต่ละหน่วยงานรายได้ต่อครัวเรือนสูงขึ้นอย่างเช่น งานด้านศิลปาชีพจากสานไม้ไผ่นะ อย่างปีที่แล้วก็ได้เงินพระราชทานมาในหมู่บ้านนี้ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนี่คือจากเดิมที่ไม่มีรายได้เลยนะครับและด้านการเกษตรที่ส่งเสริมเข้ามามีข้าวเพียงพอบริโภคทำให้ราษฎรเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขขึ้นนะมีความสุขในการจะให้คนอยู่กับป่า
ในขณะเดียวกันพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็มีการดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำแก่เกษตรกรมาโดยตลอดเช่นกัน ดังเช่นการดำเนินงานในพื้นที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสี่ได้ดำเนินการสร้างทำนบกั้นน้ำขนาดเล็กกระจายในหลายแห่งด้วยความเหมาะสมของพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ลาดลอนจึงอาศัยช่องกลางระหว่างเนินเขาเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำ
พื้นที่ที่เราเลือกจะต้องเป็นภูมิประเทศที่เป็นลาดลอน เป็นพื้นที่ล่องเขานะครับ ที่เมื่อฝนตกมาแล้วน้ำก็จะไหลผ่าน ถ้าไม่มีอะไรกั้นไว้น้ำก็จะหายไปหมด เริ่มต้นในการดำเนินการทำนะครับ ในการสำรวจนั้น เราก็จะมาดูว่ามันมีความกว้างเพียงพอไหมคำนวณจุดคุ้มทุนว่ามันสามารถกักเก็บน้ำแล้วสามารถทำให้ราษฎรเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้จำนวนกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ คุ้มกับการลงทุนไหม ในการก่อสร้างเราจะรื้อพื้นที่ทั้งหมดที่เป็น ร่องเนี่ยเราก็จะเคลียร์ออกให้หมดนะครับ หลังจากเคลียร์ริ่งแล้ว ดินตะกอนต่างๆที่ทับถมมาเป็นระยะเวลายาวนาน เราก็เอาออกหมด แล้วเราทำคีย์ขึ้นมาด้วยแกนดินเหนียว แล้วปั้น ด้วยแกน ดินเนี่ยนะครับ เราจะเอาดินมาถมครั้งละ ยี่สิบ เซนแล้วก็บดอัดบดอัดเป็นชั้นๆๆจนกระทั่งสูง สี่ เมตร เมื่อได้ระดับแล้วเราก็ทำการเอาหินนะครับ หินลิบแลบหรือหินก้อนขนาดใหญ่เนี่ยมาวางนะครับ เสร็จแล้วก็ โรยเอาคอนกรีตนะครับ คอนกรีตนี้มายาบนหินนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำนั้นกัดเซาะทำนบเรานะครับ ซึ่งที่เราทำมาทั้ง สิบเจ็ด แห่งก็ยังใช้งานได้ครับ
ทำนบกั้นน้ำในพื้นที่ลาดลอนเมื่อสร้างเสร็จจะมีขนาดเพียง สี่ เมตร แต่สามารถเป็นเสมือนฟองน้ำคอยดูดซับน้ำอุ้มน้ำมาเติมเต็มเก็บไว้ให้เกษตรกรได้ใช้อยู่ตลอดเวลาโดยได้รับประโยชน์ร่วมกันทั้งในพื้นที่เหนือทำนบรอบๆทำนบและใต้ทำนบซึ่งโมเดลนี้เมื่อได้สร้างครอบคลุมกระจายตัวไปในหลายพื้นที่ทำนบกั้นน้ำขนาดเล็กเหล่านี้รวมกันหลายๆแห่งก็จะได้น้ำรวมเป็นปริมาณมหาศาลเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงผลผลิตทางการเกษตรให้สามารถทำการเพาะปลูกได้ปีละมากกว่าหนึ่งครั้ง
อีกอย่างหนึ่งอย่างนปคสร้างเนี่ยคือเขาสร้างด้วยมาตรฐานแล้วก็เก็บกักน้ำได้อยู่ แล้วก็หนึ่งสามารถให้ชาวบ้านนะครับ คือมีน้ำใช้ ในหน้าแล้งหรือทำนาแล้วก็ทำสวนผักนะครับ ออกจากการทำนาแล้วมาทำผักนะครับ หรือจะจะทำนาปังนะครับ เป็นส่วนๆหรือไร่สองไร่ก็แล้วแต่คณะกรรมการเขานะครับ
นะครับซึ่งทั้งฝายเหล่านี้นะครับ ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใน รอบๆในพื้นที่ฝายตรงนี้ไม่ว่าพื้นที่ หลังฝาย หรือพื้นที่ หน้าฝายเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์โดยทันทีชาวบ้านสามารถรับน้ำเหล่านี้เอามาใช้ในการเกษตรได้ทันที และขณะเดียวกันเนี่ยฝายเหล่านี้ก็จะทำท่านที่ เก็บกักน้ำไว้ในฤดูน้ำหลากนะครับ และ <coughs> มอในฤดูแล้งน้ำเหล่านี้ที่ถูกเก็บกักไว้ก็สามารถเอามาใช้ได้อีกนะครับจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี ซึ่ง ถ้าหากว่าเราได้สร้างฝายเหล่านี้กระจายไปทุกพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือ ในบริเวณที่เป็นทางน้ำไหลพื้นที่ลาดลอนหรือพื้นที่ลุ่มน้ำที่สามารถเก็บน้ำได้ในลักษณะของ แก้มลิงนะครับซึ่งเปรียบเสมือน ฟองน้ำที่ซับอยู่ในพื้นที่ต่างๆ กระจายอยู่ในพื้นที่
เมื่อการดำเนินการสร้างฝายทดน้ำตามแนวพระราชดำริหรือทำนบกั้นน้ำขนาดเล็กๆทั้งหมดกระจายตัวอย่างเหมาะสมทั่วทั้งภาคเหนือในพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาภาคสามเกษตรกรภาคเหนือจึงมีแหล่งน้ำเล็กๆในชุมชนไว้ใช้อย่างเพียงพอแม้ในยามฤดูแล้ง ในขณะเดียวกันก็เป็นการแก้ไขปัญหาช่วยชะลอมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่อาจทำให้เกิดมหาอุทกภัยอย่างที่เคยเกิดขึ้นในภาคกลางและกรุงเทพมหานครเพราะฝายและทำนบกั้นน้ำเหล่านี้จะกระจายตัวรองรับน้ำช่วยในด้านการบริหารจัดการน้ำโดยภาพรวมของประเทศได้เป็นอย่างดี